วันนี้มีเกมชื่อ Zombie Rocket มาฝากนะครับ คล้ายๆกับ Among Among Us อ่ะ ตอนนี้คือเปิดให้ทดลองเล่นนะครับ ก็ดาวน์โหลดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับ เล่นได้เฉพาะของ Android นะ ตอนนี้ของ iOS ยังเล่นไม่ได้นะ ก็มันจะมีฝั่งของซอมบี้กับของหน่วยสวัสดหน่วยสวัสดเนี่ยจะฆ่าพวกซอมบี้แล้วก็พยายามขัดขวางไม่ให้ซอมบี้ลงไปยังพื้นโลก ส่วนพวกซอมบี้ก็จะทำการสำรองแบตเตอรี่แล้วก็พวกซ่อมจรวดเพื่อที่จะลงไปให้ได้อะไรประมาณนี้ก็จะมีเวลามันมันก็จะมีเวลานะ อย่างที่ไตเติลเมื่อกี้เห็นก็คือหน่วยสวัสดแอบไปทำลายจรวดอะไรประมาณนี้แล้วพวกซอมบี้เนี่ยจะต้องทำการสำรองพลังงานให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะลงไป มีเวลาอยู่ประมาณ เจ็ด นาทีกว่าๆอะไรประมาณนี้ก็ซ่อมมันตอนนี้ภารกิจมันมีอยู่แค่สองอย่างอ่ะมันก็เลยยังไม่ค่อยอะไรมากแต่มันจะมีเรื่องระบบใหม่เนี่ยที่ผมชอบเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็คือทางฝั่งของ สวัสด Agent นะอ่าแล้วเราก็ไปโหวตก็คือทางฝั่งของหน่วยสวัสดเนี่ยจะต้องพยายามฆ่าพวกซอมบี้ด้วยอะไรประมาณนี้เราไม่ให้ซอมบี้ลงไปยังพื้นโลกก็โหวตก็คล้ายๆกับ Among Us เลยอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรที่ชอบก็คือไมโครโฟนเนี่ยแหละก็คือตัวไมโครโฟนเนี่ยมันมันจะทำให้เราพูดคุยกันได้ในเกมนะครับมันโอเคตรงนี้แหละที่ผมชอบอันนี้เขาก็สอนว่าเราต้องสำรองแบตเตอรี่นะครับเสร็จแล้วก็ไปทำภารกิจให้มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขาดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาที่จำกัดก่อนที่ตัวจรวดเนี่ยจะจะส่งออกไปถ้าพลังงานมันไม่พอเนี่ยมันก็อาจจะระเบิดก่อนที่จะถึงพื้นโลกอะไรประมาณนี้แหละอันนี้ก็คือทางฝั่งของซอมบี้ชนะจะประมาณนี้ตัวแมปมันยังไม่กว้างแต่ว่ามันแบบว่ามันทำให้เราเห็นว่าเวลามีคนตายน่ะมันจะมีจุดบอกว่าคนตายอยู่จุดไหนอะไรประมาณนี้โอเคฮะทีนี้เขาก็จะมาทำการสอนเกี่ยวกับหน่วยสวาทก็คือเราจะต้องพยายามหยุดพวกซอมบี้นะครับโดยการไประเบิดระเบิดได้ตัววิ่งเนี่ย <laughs> ก็คือถ่วงเวลานะครับหนึ่งเลยถ่วงเวลาสองก็จะทำการตัดระบบแล้วก็ทำการสังหารพวกซอมบี้อะไรประมาณนี้ทีนี้ก็เขาให้ไปคิวไปฆ่า พอฆ่าเสร็จก็ ให้วิ่งไปที่อื่น แล้วก็ทำการ ทำลาย อืม ทำลายจุดเงี้ย คล้ายๆกับ Among Among Us เลยเพียงแต่ว่า ยังไงอ่ะ มัน มันก็เปลี่ยนรูปแบบอ่ะ จะเรียกว่า ไม่อยากเรียกว่าเลียนแบบก็ ประมาณนั้นแหละก็คงได้แรงบันดาลใจมา <laughs> อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นกับน้องๆให้ดูเลยนะครับว่า เล่น จริงๆจะเป็นยังไงนะครับผม
บอยจะโหวตผมถ้าผมสั่งบอลโหวตพี่บอย เฮ้ยไม่ได้พูดมากพี่โอ้โห อ่าต่อเลยต่อเลย
โอเคครับ
ตัวตึงมาได้
ตอนนี้มี <laughs> มีน้องๆเข้าเข้ามาร่วม กันทั้งหมด น่าจะประมาณ
เฮ้ยคือลือ
สี่คนสี่คนนะ
เขาเล่นอะไรกันเนี่ย
หนึ่ง
เขาเล่นไงกันเนี่ย
ดูหนังโป๊
สอง สาม สี่ ห้า ห้าคนละ โอเค แล้วก็มีบอทสาม รอบนี้เดี๋ยวมาดูว่ามันจะโอเคไหมอ่ะ เฮ้ย รอบนี้ผมได้เป็น หน่วยสวาทว่ะ นะครับ อย่างแรกเราก็ปั่นปั่นก่อน ปั่นไฟก่อน ทำแบบเนียนๆนะ ทำเป็นเนียนๆไปก่อน ให้เขา ให้เขาไต่ใจอะไรประมาณนี้แหละ เราก็จะได้ไอ้ตัวแบตเตอรี่มาหนึ่งอันใช่ป่ะ คอยสะสมไว้ เดี๋ยวเราต้องเล่นงานคน คนที่เขาเป็นคนก่อน มันจะได้ง่าย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะวุ่นวายทีหลัง ตัวเกมตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ มันอาจจะมีแหลกบ้างกระตุกบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติ ตัวเกมมันยังไม่ได้เปิดแบบสมบูรณ์สักเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวขอเอาคืนในนี้นะ ยากอยู่นะเนี่ย สามคน ต้องทำเป็นเนียนๆไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวต้องรีบฆ่าครับ โอเค โอเค เดี๋ยวต้องรีบจัดการละ เพราะว่าคนมันอยู่ แล้วมันอยู่รวมกันไง ฆ่ามันไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่ไอ้จอนเป็นเหรอ เฮ้ยไอ้จอนเป็นจริงด้วย เอาถ้าไอ้จอนเป็นคือเราก็ฆ่าไม่ได้
อ่าอยากจะบอกว่า
อะไรอะไร
เมื่อกี้ไม่ไม่พี่บอยก็มีเป็นหนึ่งในฆาตกร
ฟุก
พี่
ทำไม
ชัวร์เลยเนี่ยฟุกอีก
เป็นพี่เป็น
โอเค
แล้ว พี่ว่าฟุกนะ
โอเคพี่บอยสั่งแบบนี้พี่บอยโดน
ผมเจอ
ห้ามสั่งบอร์ดดีแน่จริงอ่ะ
ไอ้ เอ้ยฟุกมันในนั้นมา
อืม
รู้เลยว่าพี่บอยอะถ้าพี่บอยแบบสั่งแบบเนี้ย
ฟุกแน่
เพราะว่าหนึ่งผมผมยังไม่ได้โบยพี่บอยเลยผมแค่บอกว่าหนึ่งในสองคนนี้อาจจะเป็นไม่
อืม
ไม่ไม่ไม่
ใครสองคน
ๆเอาแล้ว
คือรอบที่แล้วก็เป็นเราไม่ใช่เหรอฟุกรอบที่แล้วก็เป็นเราอ่ะ
แล้ว เออคิดดูดีคิดดูดี
ใช่รอบที่แล้วเป็นผมไงซึ่งผมมายุ
ก็ใช่ไง
รู้เยอะ
อ่ะ
โอเคแต่ไม่เชื่อผมอันนี้พี่บอยครับพี่บอยเชื่อผม
ไม่เล่นแล้วอ่ะ
อ่าคุณ
ฟุกเป็นครับ
พี่บอย
มีมีสิทธิ์มีเสียงที่จะพูดนะครับสแลกเกอร์กับสแน็คครับ
ฟุกเป็นเนี่ยฟุกเป็น
อ่า
อืมอืม
พี่ไว้อยู่บน
ผมไม่รู้ครับผมเล่นไม่เป็น
พี่อยู่ล่างพี่อยู่ล่าง
ตอนแรกตอนแรกผม วันนี้พี่อยู่บนกับผมเฮ้ยตอนแรกเอ่อ
พี่อยู่พี่เดินมาด้านล่างแล้ว
ตอนแรกพี่บอยเอ้ยอะไรวะตอนแรกผมสงสัยพี่ไบร์ทเพราะว่าพี่ไบร์ทแบบไม่ได้ทำเครื่องกับผมไงผม
เนี่ยผมผมผมเดินอยู่กับบอทสองคนเนี่ย
ไม่ก็พี่ปั่นปั่นคือเมื่อกี้เมื่อกี้พี่อยู่กับมีนถ้าพี่เป็นฆาตกรพี่ฆ่ามีนได้แล้วทำไมพี่ไม่ฆ่าล่ะ
พี่จะไปทำกับปิงทำไมล่ะ
ก็พี่จะระเบิดเครื่องไงถ้าผมจะระเบิดเครื่องอ่ะผมต้องดูแบบ
เอาแล้วถ้า ถามว่าถ้าพี่ระเบิดเครื่องแล้วทำไมพี่ต้องระเบิดกับคนที่แบบ อย่างคนที่เล่นเป็นอย่างฟุกเงี้ย
พี่ก็พี่ก็มาโบยผมไง
เออไม่ใช่แล้ว
เรียบร้อย
โอ้โหพี่
เฮ้ย
รอบนี้นะฮะเดี๋ยวไปฆ่าคนที่มันรู้เรื่องสักหน่อย
พี่บอย
ไอ้
บอยวิ่งตามผม
ตาย
Slacker เลยเมื่อกี้เห็นเลย Slacker มันระเบิดเครื่อง
ครับ โอ้พี่บอยพี่วิ่งตามผม พี่อย่าโกหกพี่ระเบิดเครื่องที่ไหนผมปั่นอยู่
Slacker ระเบิดเครื่องเลยเมื่อกี้คาตาเลย
อย่าไปเชื่อทุกคนพี่บอย
แล้วก็บอทแล้วก็บอทอีกบอท
อย่าไปเชื่อทุกคนกรุณาโหวตเบอร์หนึ่ง
Slacker คาตาเลย
สแลกเกอร์เป็น
ผมต้องการความเป็นธรรมครับ
ครับเมื่อกี้ Slacker คาตาเลยครับ
สแลกเกอร์เป็น
เขาเขาวิ่งไล่ผมครับเบอร์หนึ่งครับคุณบอยครับ
ไม่ก็คือคุณเป็นฆาตกรไงผมก็ต้องเลยวิ่งตามไงใช่จริงๆด้วยอ่ะ
ไม่ใช่คนคุณจะฆ่าผม
สแลกเกอร์
ใช่
ไม่ใช่
แน่นอนครับสแลกเกอร์เป็นแน่นอน
<laughs> เรียบร้อยความตอแหล โอ้มันสั่งบอทได้ไง
ใช่ใครบอกสไลเกอร์เป็นแน่นอนแล้วมาคุยกันหน่อยดิ มาคุยกันหน่อยดิ
ไม่คือเราอยู่กันมานานทำไมไม่ไม่รู้นิสัยกันเลยว่าแบบเวลาเป็นแล้วจะโบยกัน
มันมัน
รอบนี้ผมอาจจะโดนเอาคืนก็ได้ ปั่นกันครับ เดี๋ยวสามคนเนี่ยถ้าเครื่องระเบิดคือใช่อะ เครื่องพังไปแล้วเครื่องหนึ่ง <laughs> เออ เออมันก็เปลี่ยนบรรยากาศดีนะก็คือ มันก็ไม่ได้เล่นยากมากมายหรือว่าอะไรหรอกแต่ว่ามันสนุกกันตรงที่ว่ามันตอแหลหรือว่าโบยใส่กันเนี่ยแหละ อ้าว
อ่าเจอศพตรงไหนอ่า
เจอศพเดี๋ยวพี่ mark ให้เดี๋ยวพี่ mark ให้
มาร์กได้เลย
มาครับอยู่ไม่เป็น ดูไม่เป็นครับมาร์ค
เห็นไหมเห็น
มา
ไหนครับ
ไหมตรงตรง
ตรงไหนอะ
map อะครับไปดูตรง map อะเห็นปะ พี่เอาไอ้ตัว แบตเตอรี่ไปไปซ่อมแล้วพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เจอศพใครพี่เจอ
เจอศพอยู่ข้างๆเห็นปะ
ศพใคร เจอศพใครพี่
สุดยอดครับสุดยอด
เจอศพไอ้จอนอะ ดูดู map เป็นยังดู map เป็นยัง
เมื่อกี้ ดูดูแล้วพี่เมื่อกี้ผมจะลงไปซ่อมไอ้ generator ที่มันดังๆอะ ผมอยู่ขวาพอดีอ่ะเมื่อกี้ผมจะลงไป
ไม่น่าไม่น่าจะใช่ฟุกไม่น่าจะใช่แน็กนะเอ้าไอ้แน็กตายตอนไหนอะ
แล้วก็ตายเมื่อกี้เมื่อกี้ผมพี่แล้วก็แน็กอยู่กันสองคนใช่ไหมแล้วพี่ก็ลงไปก่อนผมแล้วผมก็ตามหลังพี่ไป
เน็กไอดีพี่บ้าไม่ใช่เน็กได้ไง เน็ก
แสดงว่าไอ้จอนมันต้องตายก่อนในแน็กดิ
ผม ตามพี่ไป ใช่พี่เมื่อกี้พี่ลงไปแล้วพี่เจอเลยใช่ไหมพี่
ใช่
อ่าพี่ลงไปแล้วพี่พี่เจอศพพอดีเลยสแลกเกอร์เงียบๆอ่ะสแลกเกอร์
ถ้าโหวตผม
เอ้ยพี่บอยโบยแล้วนะพี่บอยโบยแล้วเนี่ย
บ้าอะไรอะไม่ใช่แล้ว มีนก็เงียบนะมีนต้องมีนเงียบอ่ะมีนเงียบแปลกๆอ่ะ
พี่บอยโบยอีกแล้วเนี่ย
อ่าโหวตผมเลยครับโหวตผมเลยครับ
อ่าขวาขวาล่างขวาล่างที่เขียนว่า accident ก็คือการ
นะครับผมโหวตเบอร์
skip นะครับ
เป็นครับ
skip ตัวไหน
ขวาล่างที่เป็นสีฟ้าสีฟ้าครับสีฟ้าสีฟ้า
skip ก่อนยังไม่แน่ใจนะ
A B A B
skip ก่อนนะพี่อ่ะ
เบอร์สองเป็นพี่เบอร์สอง
บทบทตัวเองด้วยไอ impostor เนี่ย
โหวตตัวเองด้วยโอ้
ค่าเองโหวตเองครับค่าเองโหวตเองครับค่าเองโหวตเองครับ
อ่าเจอศพตรงไหนครับ
อ๋อตอนแรกพี่นึกว่าไอ้ลูซี่นึกนึกว่าบอทบอทมันใช่
<laughs> ยิงหมดเองด้วย เอาบอดตาย <laughs> บอดตายหมดเลยพวกเราห้าคน เอ้ยเหลือบอดตัวหนึ่ง
เจอเจอเจอศพ เจอศพนี่ mark อยู่บน map อะ
เอาตรงๆนะ
ดูดิ
อืมเอาจริงๆอ่ะผมสงสัยไอ้สแลกเกอร์เนี่ยแหละไอ้สแลกเกอร์กับไอ้ฟุกนี่แหละ
สแลกเกอร์ค่าเองโหวตเองครับ
สองคนเนี่ย ไม่สงสัยน้องมีนได้ไหมน้องมีนเขาน่ารักพี่ไม่สงสัยหรอกพี่สงสัยพวกเองสองคนแหละไอ้เบอร์สองกับเบอร์ห้า
เมื่อกี้ผมอยู่กับไอ้ เมื่อกี้ผมอยู่กับน้องมีนซ้ายบนครับ
ผมผม
ผมอยู่กับไอ้มีน
ผมผม
อยู่
ซ้ายบน
ฆ่าเองโหวตเองครับ
ตรงไหนอยู่ตรงไหนเจอศพตรงไหนครับเจอศพตรงไหน
ผมไม่รู้ครับ
เอ้าใครใครเป็นคนโหวตครับไม่รู้อ่ะใครใครเป็นคนโหวตครับ
อ่าเนี่ย
เจอศพท่านครับ
ที่ที่ผมมาก็คือที่ผมอยู่กับไอ้มีนครับเมื่อกี้อะ อ่าศพเป็นรูปแดง
สแลกเกอร์เงียบๆอ่ะสแลกเกอร์
แดงที่เป็นรูปเลือดอะพี่
เจอเจอ ศพตรง central control ครับ
ที่มันเป็นรูปขวาล่างแล้วเป็นรูปสีแดงอะพี่ บอกหรือเปล่าอะไรเนี่ย
พี่ว่าใช่นะ
ผมอีกแล้วผมพี่โบยผมอีกแล้วอะ
<laughs> พี่ว่าใช่นะ
ผมฆ่าเอง
โอ้โห
ผม
มีสองคนที่
เนาะ
เฮ้ยแต่มีมันเงียบๆว่ะ
ผมฆ่าเองโหวต
ผมอยู่ซ้ายบนไก่มีแล้ว
หนูไม่ได้เป็น
แล้วศพอยู่ขวาแล้วมันจะผมได้ไงวะ
ยากรอบนี้ยากนะเนี่ย สองคนนี้ไม่ใช่ ต้องเป็นไอ้สแลกเกอร์แน่เลย ซอมบี้ชนะนั่นไง <laughs> ว่าแล้วผมว่าแล้วผมว่าแล้วเห็นไหมเขาอยู่กันสองคนไงเมื่อกี้แล้วเขาแบบช่วยกันเอง